สวัสดีค่ะที่รักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับแพรที่ช่อง peary Official อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราก็มาแบบง่วงนอนนิดนึงนะคือตาเตอไปหมดแล้วนะทุกคนดูดิตาแบบ โอ้โหจะตุ๋ยไปไหนอะแม่ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะแพรก็มี item ตัวหนึ่งมาอวดนะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็น item ที่แบบเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันมีนวัตกรรมแบบนี้บนโลกใบเนี่ยทุกคน ซึ่งเจ้านวัตกรรมที่ว่านี้นะคะ ก็คือเครื่องล้างคอนแทคเลนส์นั่นเองจ้ะคือตอนแพรเจอเว้ยคือแบบงงมากมันมีแบบนี้ด้วยเหรอปกติเวลาเราล้างคอนแทคเลนส์อะแพรจะล้างด้วยนิ้วใช่ป่ะก็คือแบบเออถอดออกมาแล้วก็ใส่น้ำยาล้างแล้วก็ล้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อประมาณ สามสี่ วันมาแล้วทุกคนแพรก็ลองเล่นแอป Shopee นะก็ไปเจอร้านร้านหนึ่งที่ขายเกี่ยวกับพวกคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยคือส่วนตัวแพรจะสั่งคอนแทคเลนส์ร้านนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไปเจอเจ้าเครื่องนี้พอดีก็เลยคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยมันน่าสนว่ะก็เลยแบบลองสั่งมาดูนะคะเครื่องล้างคอนแทคจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนมีชื่อว่า Eyekan นะคะตัวเครื่องเขานะคะทุกคนเขาสามารถที่จะถอดแบบนี้นะแล้วก็ใส่น้ำยาตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เอาไว้ใส่พวกคอนแทคเลนส์เนาะมันสามารถที่จะดึงแบบนี้ได้นี่แบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ไว้ข้างนึงข้างนึงแบบนี้แล้วก็ปิดน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ก็ใส่ในนี้นะคะแล้วเราก็จุ่มเข้าไปแบบนี้แล้วก็ปิดเขาประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งตอนที่แพรสั่งมาแพรรู้สึกว่าร้านเขาอ่ะจะแนะนำให้แพรมีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะก็จะเป็น Eyekan อันนี้เป็นตัวแรกเนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันสามารถล้างได้เร็วกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาสัมผัสแบบสองรอบสามารถแบบแตะแล้วก็ล้างได้เลยแต่ตัวเนี้ยจะต้องกดสองครั้งนะคะถึงจะสามารถล้างได้ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะหลังจากที่เราใส่น้ำยาหรือไม่ก็พวกคอนแทคลงไปหมดเรียบร้อยแล้วเนาะจะมีปุ่มตรงนี้นะคะเราสามารถกดสองครั้งเพื่อให้เขาเริ่มทำการล้างได้นะคะตัวกล่องนะคะก็ไม่ได้แบบกะโหลกกะลานะทุกคนมันมีแบบเป็นกล่องสวยงามเหมือนกันนะถึงแม้ว่ามันจะมาจากจีนก็เถอะแพรคิดว่ามันน่าจะมาจากจีนนะซึ่งข้างในเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นตัวล้างคอนแทคเลนส์นะคะเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมให้นะเดี๋ยวแพรจะให้ดูอุปกรณ์เสริมเขานะว่ามีอะไรบ้างนะคะอุปกรณ์เสริมของเขาก็จะมีตัวคีบเลนส์นะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่ไม้เอาไว้รองเลนส์เนาะแล้วก็ใส่เข้าไปในตาเรานะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะคะเอามาให้กับเราด้วยลืมบอกไว้ว่าเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องล้างคอนแทคเลนส์ที่ใช้แบตนะคะก็คือชาร์จเอาเนาะเขาบอกว่ารู้สึกเอ่อชาร์จหนึ่งครั้งต่อแบตเต็มเนี่ยสามารถใช้งานได้สามสิบครั้งนะคะตัวนี้แพรซื้อมาราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปสั่งกันได้นะคะอย่างแรกนะคะเดี๋ยวขอไปถอดคอนแทคเลนส์ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาค่ะอ่ะตอนนี้เรากลับมาเจอกันแบบใส่แว่นแล้วนะคะคือเฮ้ย ทำไมง่วงนอนจังวะเดี๋ยวนะขอตั้งสติแป๊บนึงหลังจากที่แพรถอดคอนแทคเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเปิดเจ้าตัวนี้กันเลยนะทุกคนเขาจะมีเส้นบอกอยู่ทุกคนไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวจะเอาให้ดูมันจะมีเส้นบอกอยู่นะคะตรงช่วงนี้ว่าให้ใส่น้ำยาประมาณนี้นะคะพอเราใส่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแพรจะบอกวิธีการล้างให้นะคะทุกคนซึ่งส่วนตัวแพรเองแล้วเนี่ยแพรเป็นคนที่งกอยู่พอสมควรนะคะแพรก็เลยไปหาวิธีการที่จะแบบประหยัดน้ำน้ำเอน้ำยาแช่ตัวเนี้ยทำยังไงนะคือเขาก็จะมีวิธีหนึ่งคือเราจะล้างด้วยน้ำเกลือได้นะคะทุกคนอันนี้ก็ไปหาข้อมูลมาจากในเน็ตนะว่า น้ำเกลือที่ล้างแผลเนี่ยสามารถที่จะล้างเจ้าคอนแทคได้นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเอามาแช่คอนแทคได้นะคะ แค่เอามาล้างแบบเอาฝุ่นเอาเนี่ยออกเฉยๆ คือเราสามารถที่จะแช่คอนแทคเลนส์ไว้ในตลับแบบนี้ แล้วตอนเช้าก่อนใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็คีบเขาเอามาใส่เครื่องแล้วก็ใส่น้ำเกลือลงไปแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ล้างอะไรปกติแล้วก็ใช้แบบเนี้ยก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดใครนะคะไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยมันใช้น้ำยาคอนแทคเยอะไปหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถที่จะถอดคอนแทคแล้วก็ใส่เอาไว้ในข้างในตรงเนี้ยแล้วก็แช่ข้ามคืนแทนตลับได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราจะใช้อ่ะก็กดล้างเขาหนึ่งครั้งแล้วก็เอามาใส่ได้ปกตินะคะ ต่อไปนะคะแพรจะเปิดตรงนี้ออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดแบบอย่างนี้เห็นไหมมันเปิดง่ายนะคะ แต่มันเป็นตัวล็อกที่แบบค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควรนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่คอนแทคเขาเข้าไปในนี้นะคะ ระหว่างตรงนี้เนาะให้เราใส่ไปตามทรงของคอนแทคนะคะเขาก็จะมีเว้าแบ่งข้างไว้แบบชัดเจนเหมือนกันนะแล้วก็พอใส่แล้วเนี่ยให้ดูว่าตรงเนี้ยมัน มันแบบอยู่ตรงกลางดีไหมนะแล้วพอมันอยู่ตรงกลางดีแล้วนะคะ เราก็ปิดฝามันอย่างนี้ นี่แบบนี้นะคะง่ายๆเลยนะเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดปุ่มบนตรงนี้นะคะ นี่สองทีเพื่อที่จะทำการล้างคอนแทคได้เลยค่ะดูนะ เครื่องเขาสั่นค่อนข้างแรงนะคะแพรก็ไม่รู้ว่ามันสั่นยังไงเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นการสั่นที่ก็ค่อนข้างแรงนะคะแล้วเสียงก็น่าจะได้ยินกันนะอ่ะฟังเสียง แพรไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนจะเห็นไหมนะว่ามันมีผงแบบลอยลิ่วเลยเห็นปะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะแต่แพรเห็นอยู่นะ มันเป็นผงเล็กๆอะ ลอยไปลอยมาทุกคนเอาโอเคเดี๋ยวรอให้มันล้างเสร็จอะไรเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะเอา โอเคแบบนึงนะกำลังจะอ้าปากเลย message เข้า ปิด Wi-Fi ก่อนเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะคะว่าเจ้าเครื่องล้างคอนแทคเลนส์ตัวนี้นะคะเขามีประโยชน์อะไรบ้างนะทุกคนซึ่งส่วนตัวแพรก็ยังไม่ได้ใช้มันแบบโอ้จนชำนงชำนาญอะไรมากนักนะก็ตอนก่อนที่จะซื้อก็ถามมาทางร้านเขานะคะต้องบอกว่าทางร้านเขาว่าพี่เขาก็เออบริการดีนะเขาก็ให้ข้อมูลมาประมาณนึงนะคะเขาก็บอกว่ามันมีสองรุ่นนะไอตัวเนี้ยมันมีทั้งรุ่นที่แบบเออแพงขึ้นมาอีกนิดนึงกับรุ่นที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะตัวนั้นนะคะจะเป็นตัวใหม่กว่าตัวนี้นะคะแต่ว่าการทำความสะอาดอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นระยะเวลาในการทำงานที่มันล่นลงมาแค่นั้นเองนะคะแต่ส่วนตัวแพรแพรคิดว่าแพรไม่ได้มีความเร่งรีบขนาดนั้นที่ต้องแบบโอ้กดปุ๊บล้างปั๊บใส่ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแพรคิดว่าเออมันก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยคิดว่าเลือกตัวนี้มาก็ทำความสะอาดไม่ต่างกันแพรก็เลยคิดว่าเออมันก็โอเคโดยปกติแล้วคนเรานะคะเวลาใส่คอนแทคอะไรเสร็จเนี่ยเราควรจะต้องล้างคอนแทคทุกครั้งเพราะว่าเขาจะมีคราบโปรตีนฝุ่นต่างๆนะคะเราก็ต้องคีบคอนแทคเลนส์นะคะเอามาไว้ตรงฝ่ามือแบบนี้เนาะแล้วก็หยดหยดน้ำยาล้างหรือน้ำเกลือก็ได้นะคะแล้วก็ล้างวนไปวนมามันก็จะมีการสัมผัสนะคะซึ่งวิธีการล้างด้วยเครื่องแบบนี้แพรมองว่ามันก็เป็นวิธีการลดการสัมผัสไอตัวเลนส์โดยตรงได้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นการถนอมเลนส์ไปในอีกทางหนึ่งที่ดีด้วยซึ่งนวัตกรรมแบบนี้ คือมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing อ่ะมันทำให้แพรรู้สึกมีความแบบสนุกกับการล้างคอนแทคมากขึ้นทำให้เราได้ดูแลคอนแทคเลนส์มากขึ้น แล้วก็ทำให้เราใส่แบบสบายตามากขึ้น คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็เป็นการแชร์พวกไอเทมต่างๆ ที่แพรได้ลองใช้แล้วรู้สึกชอบกับตัวเองจริงๆนะคะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบหรือว่ากด dislike เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกแพรได้นะว่ามันเป็นเหตุผลอะไรแพรจะได้นำเหตุผลตรงนั้นไปปรับปรุงช่องของแพรแล้วก็ปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะงั้นคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวแพรขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย